สวัสดีครับ พอผมเซียนคนมันอีกแล้วครับ นี่ที่มาเฮ็ดเมนู ต้ม ต้มโคล้งปลาค่อครับผม ใส่เบ็ดมามื้อนั้นแล้วครับ พอมีแม่ไข่เลยครับ ย่างไฟกันครับ แม่ไข่ครับผม โอ้ เสียบแล้วครับเห็นไหมครับ คอใหญ่ครับคอใหญ่ ต้มโคล้งครับมื้อนี้ เฮ็ดเมนู สู่ลูกสู่เมียกินครับ แซ่บครับ เครื่องแกงครับเผา เผาหอมเผาหอม เผาข่าตะไคร้หัวหอมครับ สุดยอดครับผม เดี๋ยว ย่างก็ แหมๆเดี๋ยวที่มันใส่หม้อครับเบิ่งเดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนต่อไปครับ มาครับพี่น้อง หม้อเดือดแล้วครับ เบิ่งครับ สมุนไพรสมุนไพร ข่าตะไคร้บักขามครับใส่ลงไปเลย โอ้ พริกเผาครับพริกเผา ลงไปเลยครับ เด็ดที่เด็ด เดือดหม้อเดือดแล้วครับ นี่ครับโอ้ มีหยังที่เด็ดครับมีแต่แม่ไข่ครับผม ต้มโคล้งปลาค่อครับ แม่ไข่เลยครับ เด็ดที่เด็ดครับผม ใส่ไปเลยเป็นโตไปเลย โอ้นี่ไงลงหม้อไปเลย เดี๋ยวห่อนจักหน่อยครับเดี๋ยวเบิ่งบัดปรุงอีกเทื่อนึงครับผมให้มันเดือดจักหน่อยก่อนครับ มาครับพี่น้อง การปรุงนะครับปรุง ขาดบ่ได้ครับวันนี้ ปรุงนัวปรุงนัว ใส่ ใส่พอดีครับบ่ใส่หลายปานใดดอก ขาวหลากละบ่หลายก็ได้ มีส่ำนี้นะครับ สองอย่างสามอย่างครับปลาเล็กหน่อยครับ โอ้เดี๋ยวครับผม เกลือเกลือ นัวลงไปครับ คนคนคน โอ้หอมไม่ห่วยแล้วครับ หอมเครื่องเกียงครับเผาครับ ข่าตะไคร้ได้เผาไว้หอมขนาดครับผมพริกแห้ง โอ้ไข่เลยครับ ไข่ไข่เหลืองตรงนี้ครับผม ชิมมึงด้วยครับ อือ สุดยอดครับ มาครับพี่น้อง ได้ทีแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ให้ ลูกเมียได้กินแล้วครับโอ้ไข่มันครับ ไข่ไข่ไข่ โอ้ยหูจักของเสียบนาดครับ
<laughs>
แม่ม่านผมก็ได้ สดเพิ่นนะโอ้เสียบแล้วครับ
อื
อืม
ม
โอ้เจียวปลาแดกเขาก็มีแล้วครับ เจียวบกกอกครับ ตำปลาแดกใส่บกกอกโอ้แซ่บครับผม
กลางปลา
ว้าคักแล้วครับ เหมือนคุณแม่ผมกินนะครับผม
แซ่บแซ่บแซ่บ
หามา เพื่อลูกเพื่อแม่กินแล้วครับ มาต้มโคล้งครับ เมนูหลายเมนูครับ <laughs> มื้อหน้าอาจจะมีหนึ่งก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีห่อหมกก็ได้ครับแต่มื้อนี้ต้มโคล้งปลาค่อใหญ่ครับ โอ้ตัวไข่เลยครับ
<laughs> ใหญ่ปะนะ
ใส่เบ็ด กินแซ่บๆนะครับผม โอ้สุดยอดแล้วครับ หามาสดๆเลยครับ มาได้ต้มสู่เมียกินครับ เมียก็มากินสู่พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ พี่น้องบ้านเราได้เบิ่งครับ ต้มแบบอีสานบ้านเรานี่แหละครับ ต้มโคล้ง ทุกอย่างเผาเบิด เผาทุกอย่างครับผม โอ้แซ่บๆแล้วครับ ซดน้ำโก๊กๆ
อืม
เฮ้ย การนะครับผม
ตอนไงอู้เนื้อ
เนื้อขาวจากภาคครับ คอใหญ่ครับใส่แขนครับใส่กำลังพอดีกินครับใส่นี่ ครับคำใหญ่ๆครับผม โอ้ มึงลวกปากด้วยล่ะ <laughs>
<laughs>
เออ
อืม
โอ้แจ่วปลาแดกเราก็สุดยอดแล้วครับ
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แจ๋วแจ๋วครับผม ไปกินให้เราให้พี่น้องเราได้เบิ่งแหน่ คุณแม่เราก็ได้
คำใหญ่หิวข้าวหิวข้าว
ผมก็สรรหาดีๆแนวดีๆมาให้กินแล้วครับ ลูกผู้เมียครับผม สีชีวิต แบบอีสานบ้านเราครับ แต่บ่ได้อยู่อีสานนะครับอยู่เหนือครับผม
อืม
แซ่บครับแซ่บๆโอ้สุดยอดแล้วครับ แจ๋วๆครับผม โอ้คุณแม่ผมก็กินแซ่บแล้วครับ โอ้คำใหญ่ๆเลยเพิ่น กินแซ่บกินนัว เพื่อลูกในท้องพร้อมครับ ต้มปลาต้มปลาต้มโคล้งครับผม เอาจั่งใดก็ ฝากติดตามผมด้วยเด้อครับเซียนคนหมั่นครับผม กดซับกดไลค์กดหยังให้ผมด้วยเด้อครับผม ผมก็เริ่มหิวข้าวแล้วล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ